สวัสดีครับ First Amp Pro Audio ครับ วันนี้เราอยู่กับ Power Amp นะครับผม D4XTEVO ครับ จาก FA ของเรา ตัวนี้รุ่นใหญ่ขึ้นมาจาก D4XT ธรรมดานะครับ สเปคสูงขึ้นนะครับ ตัวนี้กำลังวัตต์อยู่ที่ 1,000 วัตต์ที่ 8 OHM ครับ แล้วก็ 1,800 วัตต์ที่ 4 OHM 2,450 วัตต์ที่ 2.66 ครับ และ 2 OHM อยู่ที่ 3,000 วัตต์นะครับกำลังวัตต์จะได้สูงขึ้นนะครับ แล้วก็รายละเอียดพวกปลายแหลมนะครับ เสียงแหลม อันนี้จะได้ดีขึ้นนะครับ จะตอบสนองความถี่สูงได้ดีขึ้นเหมาะสำหรับขับกลางแหลมมอนิเตอร์นะครับผมได้เลยนะครับสำหรับท่านที่จะไปใช้แบบนี้ก็ใช้ได้นะครับ 4x4 นะครับเป็นเบสช่องละ 2 ใบนะครับ แล้วก็กลางแหลมช่องละ 2 ใบ เหมาะสำหรับงานคาราโอเกะมอนิเตอร์หรือกินเลี้ยงสังสรรค์นะครับทั่วๆไปได้เลยนะครับ เสียงดีมากครับตัวนี้ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะลองขับให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็นตู้ 21 นิ้วนะครับ ดอกที่ใช้เป็นดอกไอบ้าวอย6นิ้วครับ ส่วนข้างบนนี้จะเป็นตู้มอนิเตอร์กลางแหลมนะครับ เป็น1x1นะฮะ ดอกเป็นนีโอดอก 12 นิ้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ฟังนะครับ ตัวนี้ผมไม่ได้ใช้เครื่องปรุงอะไรนะครับ ใช้แต่ mix ตัวหนึ่งนะครับ ไม่ได้แยก cross นะครับ ตัวนี้ขับที่เหมาะสมก็คืออยากให้เฉลี่ยนะครับถ้าแท่นเดียวไปใช้ขับเบสกลางแหลมนะครับ ให้ใช้ช่อง 1 เป็นเบส ช่อง 2 เป็นกลางแหลม ช่อง 3 เป็นเบส ช่อง 4 เป็นกลางแหลมนี้ครับ ให้สลับกันไปครับผม เพราะว่า switching เราเป็น switching 2 ชุดนะครับ แยกซ้ายขวา เดี๋ยวเรามาลองกันครับ
เฝ้าแอบผลลัพธ์คือเจ็บแสบไม่ได้แนบเพียงกายหัวใจคงได้แต่มันหมายเห็นครูเดินกายไปสอนนักเรียนที่ไรคืออยากไป นักเรียน น้อง แก้ว กันกับเขานั้น มาแก้มจุด บ้านสักชาว ตามโอ้เสีย รับส่ง กัน กับพระเอกหนุ่มกับเพลงมากับเพลง สวัสดีค่ะ ขอเสียงชอบปอดหน่อยเลย ขอบพระคุณสำหรับบัตรครับแต่ก็ดีใจก่อนเข้าของมันต้อง ลูก โบลูกว่าอะไร เชื่อ
ครับผมสำหรับค่าตัวของ D4XTEVO นะครับอยู่ที่ราคา 22,000 บาทครับผมราคารวมส่งนะครับจะมีของแถมเป็นแหลกไม้แล้วก็เสื้อ FA 1 ตัวนะครับสำหรับใครที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามได้เลยนะครับทาง Facebook นะครับ First Amp Pro Audio แล้วก็เบอร์โทร 0834959017 ครับผมของพี่เอกพงษ์หานพยัคฆ์นะครับผมแล้วก็ขออนุญาตฝากงาน demo นะครับผมในวันที่ 27 กรกฎาคมนะครับณลานมันห้วยโจดอำเภอวัฒนนครนะครับจังหวัดสระแก้วนะครับพบกับ FA ในชุด 12x12 แล้วพบกันในงานครับ
ให้สุขให้สันมันเอาบ่ได้เอาสาเด้อสาไฟได้เกิดสาวันละสันลาได้เอินไอแน่เด้อยามเธอมีแหงกินหอดไอแน่เด้อ